สวัสดีครับ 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 คิดถึงกันไหม
คิดถึง
คิดถึงกันหรือเปล่า
คิดถึง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เจอ แล้วรักไปไหมเวลาที่เจอ รักไหม
มากที่สุดเลย
แน่เหรอ
แน่
ไม่เชื่อ
เชื่อเธอ
นี่ยังไม่มั่นใจเลย
รักเวอร์รักเวอร์
เสียงกรี๊ดยังดังไม่พอ <laughs> มาตอกย้ำกันอีกสักนิดดีกว่านะครับผม ไม่ยังไม่แน่ใจนะฮะ มาตอกย้ำกันอีกสักนิดเผื่อทุกคนจะลืมกันนะฮะ